คือคุณพลอยเนี่ยเขามา interview พี่มานะคะหนูก็เลยชวนมาดินเนอร์ที่ร้าน คุณพลอยคะ นี่พี่โอค่ะ หุ้นส่วนใหญ่ของวายุค่ะ
ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ
<laughs> คือ คือวายุอะค่ะ เป็นคนดีไซน์ทั้งหมดเลย พี่ช่วยเขานิดเดียวเองอะค่ะ เอ๊ะ ไม่ทราบสั่งอาหารเครื่องดื่มหรือยังคะเนี่ย
เรียบร้อยแล้วค่ะ
<laughs> วายุไม่อยู่ค่ะ ไปถ่ายหนังที่อยุธยา หนังของคุณทองทิเบต คุณพ่อคุณพลอยไงคะ
คุณพ่อพลอยสร้างหนังด้วยเหรอครับ
พลอยก็ยังสงสัยอยู่เหมือนกันค่ะ ที่อยู่ๆคุณพ่อมาสร้างหนัง
เออเดี๋ยวขอตัวกันดีกว่านะคะ จะไปว่าราชการในครัวนิดนึง ไปเร่งอาหารให้นะคะ
หนูไปด้วยค่ะพี่โอ ไม่ได้เจอพี่โอนานมาก มีเรื่องเมาส์เพลอเกวียนเลยค่ะ
ตามสบายนะคะ เดี๋ยวมาเมาด้วย
ขอตัวนะคะ
Cheers ค่ะ
เชียร์ครับ
ว่าไงคะ
ว่าง ว่าไงอะไรเหรอครับ
ก็คำถามของพลอยไงคะ
พลอยพลอยถามผมว่าอะไรนะครับ
ลืมไปแล้วเหรอคะ
เออพลอยถามผมว่าอะไรนะ
พลอยถามว่า
อ๋อ นึกออกแล้วครับพลอยถามผมว่า <laughs> ทำไมผมถึงไม่แต่งงานใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ขำอะไรคะ
ทำไมทุกคนเป็นห่วงผมเรื่องนี้ไม่ทราบ <laughs> นี่พลอยรู้ไหม คุณแม่ของผมเนี่ยท่านแอบโทรมาหาคุณน้าจากอังกฤษเลยนะครับเพื่อที่จะถามว่าผมชอบผู้ชายด้วยกันหรือเปล่าผมถึงยังเป็นอยู่เป็นโสดถึงทุกวันนี้
แล้วนี่ ชอบหรือเปล่าคะ
ผมชอบผู้หญิงครับ